สวัสดีครับท่านผู้ชม จากกรณีที่มนุษย์ถ้ำได้ออกมาโพสต์ว่า คนลาวทั้งประเทศสะใจและสมน้ำหน้าประเทศไทยนั้น เรื่องนี้ทำให้หนุ่มลาวคนหนึ่งถึงกับเป็นเดือดเป็นแค้น ออกมาโต้ตอบ เดี๋ยวเราไปฟังหนุ่มลาวคนนี้พร้อมๆ กันเลยครับ
คนลาวหมดประเทศสะใจ สมน้ำหน้าคนไทย เขาบอกเนาะ เขาก็เอาภาพที่ตึกที่ถล่มที่แผ่นดินไหวที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะ เขาก็ภาพนั้นขึ้นเนาะ จะบอกว่าคนลาวหมดประเทศนะ บอกให้เลยว่ามึงตัดออกเลย มึงตัดกูคนหนึ่งออกเลย เพราะกูไม่ได้คิดแบบมึงนะ มึงไปคิดกับ นะ มึงไม่ต้องมาเอากูไปเกี่ยวด้วย มึงจะไม่ต้องว่าหมดประเทศนะ เพราะกูเห็นแต่ผมคอมเมนต์มึงนี่แหละนะ จะบอกว่าคนลาวเนี่ย สมน้ำหน้าประเทศไทย คนลาวทั้งประเทศนี่สมน้ำหน้าประเทศไทย ที่ตึกถล่ม ที่แผ่นดินไหว ไม่รู้ละคนอื่น แต่บ่าวแก่ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ แต่มันรวมบ่าวแก่ไม่ได้นะ มึงจะไปคิดกับพ่อมึง มึงก็ไปเลยนะ ไปฝากถึงคอมเมนต์นี่นะ คุณต้องแยกแยะดิ คนลาวเขาไปทำงานที่ประเทศไทย เขาไม่ได้ลืมบุญคุณประเทศไทยนะ บางคนเขามีอยู่มีกินทุกวันนี้ก็เพราะประเทศไทย เพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่าเหมารวม คุณอย่าเอาคนอื่นไปเกี่ยว ถ้าคุณไม่ชอบ คุณก็คอมเมนต์เรื่องของคุณ อย่าเอาทั้งคนลาวทั้งประเทศไปรวม มันมีคุณไม่กี่ตัวหรอก ความคิดของเหมือนพวกมึงคิดนะ กูบอกให้เลยนะ ไม่ใช่ว่าไปเสิร์ชหาเลยเนี่ย โปรไฟล์มันเห็นขึ้นดูอะ มันขึ้นตัวนี้อยู่ แต่ว่าไปเสิร์ชหายังไงก็หาไม่เจอ ก็จะไปดูหน้ามันชัดๆ หน่อยพี่น้อง เห็นแต่โปรไฟล์นี่มาเนาะ เพราะว่าแกไปเห็นเนี่ยในช่องเอบีแล้วไปเนาะ ที่เขาออกมาเขียนมันไง ที่ว่าในช่องไผกระซ่างบ่ได้เขียนมาในช่องบ่าวแก่เด้อ แต่ว่าบ่าวแก่ไปเห็นในช่องคนลาวเหมือนกันว่าซั่นซะนะ แต่บ่าวแก่ก็บ่พอใจที่ว่าเอาคนลาวทั้งประเทศมาสมน้ำหน้าประเทศไทย บ่แม่นพี่น้อง คนที่ฮักประเทศไทยมีอยู่ประมาณ 80-90% หรือว่าหลายกว่านั้นนะ แต่ว่าคนที่บ่มักประเทศไทยมันก็มีพี่น้อง มันบ่มี มันก็มีอยู่แล้ว คนที่เขาบ่มักแม่นบ่ แต่คนบ้านบ่าวแก่นี่บอกเลยว่ามักประเทศไทยเบิดบ้าน เพราะล่ะ เพราะเขามีอยู่มีกินทุกวันนี้ก็เพราะประเทศไทย เบิ่งทีวีก็เบิ่งทีวีไทย กินก็กินของไทย บัดเจ้าของสิมาสมน้ำหน้า เขาสิเอาคนอื่นไปยุ่งนำนี่บ่ได้เด้ ตัดบ่าวแก่เลยคนหนึ่งเนาะ <laughs> จริงพี่น้อง ถ้าเห็นคลิปนี้นะ ฝากถึงคนนี้นะ ถ้าบ่พอใจบ่าวแก่ ทักมาหาบ่าวแก่ก็ได้นะ คอมเมนต์มาในนี้ก็ได้นะ จะได้เบอร์โทรบ่าวแก่ก็ได้นะ ที่จะได้ก็ได้ เพราะว่ามันสิมาเอาข่อยไปรวมนำเจ้าบ่ได้พี่น้อง จะสิเอาข่อยไปรวมบ่ได้ เพราะว่าข่อยบ่ได้คิดคือเจ้า ข่อยบ่ได้สมน้ำหน้าประเทศไทย ข่อยมีแต่ยินดีเป็นกำลังใจให้เพิ่น กู้หอบกู้ภัยที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่หั่น ก็มีทั้งคนพม่า คนกัมพูชา คนไทยที่เพิ่นติดอยู่หั่น เฮาก็ต้องให้กำลังใจกัน บ่แม่นสิมาสมน้ำหน้ากันแบบนี้เนาะ แม่นแล้ว พวกนี้มันบ่มีสมอง มันบ่ได้เรียนหนังสือว่าซั่นซะ จริงๆ อาจจะเป็นคนอยู่หลังเขาก็ได้ โอ้ ชนบทเลยนะ ชนบทคักๆ พี่น้อง อยู่ในถ้ำไว้แถวนั้นนะ อยู่ในถ้ำปุ๊บมันก็บ่ได้ฮู้จักหยังเลย บ่มีความสำนึกความเป็นคนเลย แต่ที่เฮาเห็นคนน่ะ บางคนก็ยังอยู่ใต้ตึกพุ้น ออกมาบ่ทันเบิดซ้ำ จักรอดจักยังจักอันเนี่ย จักญาติเขา ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่มึงหั่นนี่ มึงสิจะไดบัดนี้ มึงสิมา โอ้ ดีใจอยู่หั่นบ่ มันมีแต่คนหลอกคนลาวพวกอยู่ในหั่น มันบ่ทันตรวจพบว่ามีจักคนจักคนพี่น้อง คนสัญชาติใดแน่เนาะ มันบ่ทันพิสูจน์เอกลักษณ์ได้เนาะ ว่ามีคนลาวจักคน คนพม่าจักคน คนไทยจักคน เขาก็ถ่ารวมบาดเดียวพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในใต้ตึกพุ้น 60-70 ชีวิตอยู่หั่นเนาะ แทนที่ใส่กำลังใจ เสียงมันเว้าแนวนี้ ปอบมึงเอ้ยเนาะ ลมขึ้นซะมันเด้พี่น้อง <laughs> บ่าวแก๊ปเป็นคนเชื่อพี่น้อง ง่าย คันเว้าผิดหูแล้วหนึ่งอะ ใส่จนแล้วบ่สนใจเด้เนาะ มนุษย์ถ้ำมนุษย์หยังก็ซ่างหัวปอดมันพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปสนหรอก มีวิดาพรพร้อมอีกเนี่ย มึงไปอันนั้นก็พอมึงเลย ถ้าพอมึงไปสมน้ำหน้า กูต้องเอาพวกกูไปสมน้ำหน้านำดอก เพราะพวกกูเนี่ยเป็นเข็นบุญคุณของประเทศไทยเพิ่น แล้วจะว่านึกถึงไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทย ไปมีอยู่มีกินอยู่ประเทศไทยแม่นบ่พี่น้อง หลายๆ คนสร้างเฮือนสร้างซานอยู่ซุมื้อนี่ก็มาย้อนประเทศไทยตั๊ว ให้ไปหากินอยู่บ้านมึงสิได้ พอจะแตกยังบ่ถามนี่ พอได้กินอยู่ติ พอได้ติดหาเช้ากินค่ำนั่นแหละ เอาจริง มันแม่นแหละ คนเขารวย รวยเอา รวยเอา พวกโกง โกงคักโกงแน่ โกงกินเจ้าของรวย รวยเอาไปนำได้บ่ล่ะ เอาไปยังบ่ได้สักอย่าง แต่โตเท่าบัดนี้ นั่นแหละ มันตายก็ตายเบิดนั่นแหละ สิไปยั่งบ่คนเฮาน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮ็ดแต่ความดีไว้ ว่าสิเฮ็ดเขาซังอยู่ ข่อยเฮ็ดให้พระพุทธเจ้าซังนะ สิซังข้อยก็ซังพี่น้อง สิเข้าเฮือนไผเฮือนมันพี่น้อง เขาก็บ่มีไผมามักเขาเบิดดอก ข่อยจะล่ะ พอเฮาเว้าซี้นะพี่น้อง เว้าตรงไปตรงมาแล้วก็ด่าเนาะ ด่าก็ด่าแหละเนาะ แต่ว่าอย่าเอาข่อยไปรวมแบบนั้น มันบ่แม่นสิมารวมว่า โอ้ย คนลาวทั้งประเทศไปสมน้ำหน้าคนไทย ตึกถล่ม ยังดีนะตึกเดียวนะ ถ้าตึกถล่มเยอะกว่านี้ ถ้าคนไทยเจ็บกว่านี้เนี่ย ว่ามนุษย์ถ้ำเนี่ยจะเติงอันนี้เลยแหละ ออกมาคอมเมนต์สนั่นเลยทีนี้ โอ้โห น่าทำน่าเกลียดนะพี่น้องนะ ก็แกจะเป็นคนอย่างเงี้ยพี่น้อง ตรงไปตรงมา แต่ก่อนบอกแกแรงๆ เนี่ย หลังๆ มาบอกแกถอยนิดนึง ไม่อยากจะพูดเยอะ จะชอบฟิว <laughs> นะ จริงๆ พี่น้อง มันไม่สมควรนะที่เราจะมาสมน้ำหน้ากัน ที่มาซ้ำเติมกัน เราต้องให้กำลังใจกู้ภัยเขาทำงาน ถ้าเราช่วยไม่ได้ก็เห็นยูทูบเบอร์ลาวหลายคนไหม เขาก็มีน้ำมีใน มีนู่นมีนี่ไปช่วยเหลือ ซื้อน้ำซื้อในไปให้กินคนละแพ็คสองแพ็ค มันรวมๆ กันพี่น้อง มันก็แต่คนลาวคนอะไรเขาก็ไปช่วยเหลือนะ ซื้อสิ่งของ โรงทานโรงอะไรนี่เขาก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะ นี่แหละคือว่าคนที่เขามีน้ำใจ เขาสำนึกในบุญคุณ หรือว่าอะไรก็ช่าง คนไทยด้วย คนต่างชาติด้วย คนลาว คนอะไรก็ไปบริจาคให้ มันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก เอาน้ำแพ็คหนึ่ง เอาไปให้กู้ภัยกิน เขาก็ดีใจแล้ว ไม่ใช่ว่าจะคุณคอมเมนต์ว่าให้กำลังใจเขานะไหนสู้ๆอะไรเนี่ยให้ดีกว่าอีกกว่าคุณที่มาคอมเมนต์แบบนี้คอมเมนต์ที่มันเป็นทิศทางไม่ดีนะ ถ้ามาแกจะไปหาตัวมันอะไรเนี่ยถ้าคนที่มันคอมเมนต์เนี่ยนะหาไม่เจอพี่น้อง มันว่าบอกแกพิมพ์ผิดหรือเปล่ามันเป็น อันนี้โปรไฟล์แค่ไม่เป็นภาษาอังกฤษเนาะหรือว่าบอกแกพิมพ์ไปในหรือเปล่า หรือว่าบอกแกพิมพ์ในช่องเขียวหรือเปล่าเนาะสงสัยก็เป็นช่องแดงหรือเปล่าพี่น้องแล้วจะไปตามหาตัวว่ามันอยู่บ้านไหนกันแน่ มันยังไงนะหาจริงบอกแกไปหาอยู่หาตั้งนานหาค้นหาชื่อมันแล้วจะเข้าไปดูโปรไฟล์มันจะเข้าไปดูรูปมันนะพอหาไม่เจอไปน้องเห็นตั้งแต่อันนี้มา แต่มันก็ทำไม่ถูกไงมันไม่ถูกเราคน ลาวทั้งประเทศไปคิดเหมือนตัวเองมันไม่ได้เนาะมันไม่ได้ เราต้องแยกแยะดิแยกแยะถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ชอบไปคุณก็คอมเมนต์ไปในทิศทางของคุณเนาะ หมายว่าลาวทั้งประเทศมัน คำว่าทั้งประเทศมันก็ทั้งหมดทุกคนพี่น้องเนาะบอกแกไม่ได้มีความคิดแบบนั้นแต่คุณเอาไปรวมด้วยอย่างนี้ไม่ได้เนาะ ไม่สนหรอกใครชอบก็ชอบแบบใครไม่ชอบบอกแกบอกแกก็ไม่ได้สนอยู่ทุกวันบอกแกก็หากิน ของบอกแกไปนะ บอกแกจะทำไร่ทำนาทำอะไรกินไป ไม่ได้ไปขอ ข้าวพวกมนุษย์ทำกินเนี่ยเพราะนั้นบอกแกไม่ได้แคร์พวกนั้นครับ จริง ทำไมบอกแกทิ้งปกป้องประเทศไทย เขาบอกแกไปทำงานที่ประเทศไทยตั้งแต่อายุ10 กว่าปี14 15 ปี ไปกลับมาซื้อดินซื้อดอน จะไป สร้างความรู้ตัวเองที่ประเทศไทยด้วยแต่ก่อนก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเราไปแล้วก็ได้ความรู้อะไรมากมายไม่ว่าจะเป็นการทำกับข้าว วัฒนธรรมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราไปแล้วก็ มันก็ดีกว่าที่เราเรียนหนังสือที่บ้านตอนนั้นก็เรียนแค่ป.4 ป.5 ใช่ไหมพี่น้องก็อ่านออกเขียนได้หมดเลย ก็ นั่นแหละเราก็ไม่ลืมบุญคุณเขาหรอกพี่น้องเอ้าซอยหนึ่งพี่น้องบอกขึ้นมาละศูนย์พี่น้องเนาะได้บอกผิดบอกไกลขอโทษขออภัยด้วยผมว่า คอมเมนต์นี่นะไปถึงไอ้คนที่มันเขียนนี่นะ มันคาใจแล้วทักมาเลย รู้อยู่นะบ้านกูอยู่ไหนไม่ได้ปิดบังใครเลยนะ บอกอยู่นะบ้านอยู่ไหนเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอาตามมาพี่น้องสวัสดีครับสบายดี
ก็ต้องขอขอบคุณบ่าวแกะแซะทุกเรื่องที่ลงมาพูดแทนคนลาวทั้งประเทศ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันว่านะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชมร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ สบายดี